เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Starseed นะครับ อันนี้จะมาบอกการจัดทีมที่จบทุกคอนเทนต์ของเกมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะแบบคนที่เปิดตัวละครที่เล่นตามนี้ไม่ได้ อยากจะรีก็สามารถรีได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีรวมโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์เยอะนะครับ ก็สามารถไปใส่ได้เลย 60 โค้ดบวกใส่กันตาแฉะเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีรี ID สำหรับผู้เล่นใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เข้าคำว่าตั้งค่าเสร็จแล้วก็เข้ามาหน้านี้กดบัญชี เสร็จแล้วก็กดลบบัญชีเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ ใส่ โค้ดของ iOS ก็กดตรงใต้คอมเมนต์หมีเลยครับ จะมีทิ้งลิงก์ทิ้งไว้นะครับ ตัวละครที่ควรปั่นแล้วจบทุกคอนเทนต์แน่นอนมีใครบ้างใช่ไหมครับ ก็อันนี้บอกเลยว่าเกมนี้ควรให้ความสำคัญกับแท้งมากที่สุด
サポーター到着。
เพราะว่าแท้งไม่ตายตัวหลังก็ไม่ตายนะครับ แท้งที่ตายยากที่สุดในเกมนะตอนนี้ก็คือไอตัสนะครับ
どうじゃ。
ก็สามารถที่จะหาน้องได้เลย แต่ว่ามันจะมีกล่องแจก ซึ่งมันจะมีกล่องแจกให้เลือก SR อยู่ประมาณ2กล่องหรือ 3 กล่องเนี่ยแหละ ถ้ามีพูดผิดขออภัยนะ อันนี้หมีก็ไม่ได้เติมนะ มันก็มีแจกนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆขาดแทงก็เอาไอตัส แต่ถ้าเกิดสมมติมีแทงแล้วเอาใครใช่ไหมครับ ตัวฮิวดีสุดก็เอาฮาโลนา แล้วต่อไปในส่วน damage 2 ตัวเนี่ย
サポーター到着。
ก็จะเป็นในส่วนเซียหรือว่าจะเป็นในส่วนนี่ครับ เซียกับเฟย่า อันนี้เพื่อนๆเลือกเปิดเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะทำ LR ให้ตันไปตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกตัว เพราะว่ามันเป็นตัวที่หาง่าย เพราะว่าเปิดจากตู้เดี๋ยวมันก็ออกรัวๆถูกไหมครับ เขาก็เลยนิยมเฟย่ากับเซียเอา จริงๆมันมีตัว damage ที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่มีตู้ของเขาไง อย่างแพทริเซีย แต่แม้ว่าแพทริเซียจะมีแจก
子犬さん。
3 วันแล้วก็เติมครั้งแรกก็จะได้อยู่แล้วนะครับ ก็ปั้นไม่ค่อยยาก แต่ว่าเซียกับ เฟจ้ามันจะเปิดออกรัวๆมากกว่า มันก็ทำง่าย ต่อไปอีกส่วนอีกตัวนึงก็คือยูน่านะครับก็เป็นตัว
では行ってみよう。
damage ที่ หมีว่าแรงกว่าเซียนะ แต่คือมันก็อาจจะมีปัญหาคือไม่มี rate ของน้องไง ทีนี้คือเปิดออกมาก็ตู้ยูน่า ตัวยูน่ามันอาจจะไม่ออกง่ายเหมือนเซียกับเฟจ้าที่ซ้ำรัวๆง่ายกว่าแค่นั้นเองครับ โดยรูปการของทีมจริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีอีกตัวหนึ่งแต่มันก็ปั้นยากนะ ก็อย่างเนี้ยครับ อย่างเลโฮนะแต่ว่า มีเล่นมาถึงวันนี้ยังไม่เปิดได้สักตัวก็เลยแบบตัดใจไปเลยดีกว่านะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่สามารถรีได้ก็ควรจะรีนางได้ทั้ง2ตัวแล้วค่อยเล่นนะครับตัวอื่นก็มันก็มีถ้าไอตัดไม่ได้ไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีแจกกล่องก็ค่อยเลือกเอาก็ได้ครับแต่ว่าเลโฮเนี่ยจำเป็น แต่ถ้าเกิดสมมติเปิดไม่ได้จริงก็ไม่ต้องก็ได้เพราะว่านี่หมีไม่มีเลโฮก็เล่นได้เห็นไหมแต่ถ้ามีก็จะเก่งกว่านะครับ โดยสรุปที่หมีลองคัดเลือกตัวละครนะครับที่แบบว่าเล่นมาปั่นจบทุกคอนเทนต์แน่นอนมีใครบ้างใช่ป่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังทีละตัวเลยนะครับ
サポーター到着。
ฮาโลน่า1ตัวแล้วครับ นางออกง่ายไม่ยากนะเป็นตัวฮิวที่แรงสุดในเกมสร้างเกาะด้วยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนแฟตติเซียถ้าเกิดตัวไหนซ้ำเยอะก็จัดไปเลยนะครับต่อไปก็คือชาลี่ อันนี้ไม่รู้นะของทีมหมีใช้ไอตัสยูน่าหมีไม่ได้ใส่นะหมีใส่ชาลี่หมีรู้สึกทีมตายยากกว่าเท่าที่ลอง แต่เพื่อนๆจะเอายูน่ามาแทนชาลี่ก็ได้แต่ไม่ว่าหมีว่าชาลี่ดีกว่า เพราะว่าเราก็จะมี damage จากเซียกับเฟจ้าที่ LR อยู่แล้วใช่ไหมประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเซียซึ่งเราก็สามารถปั้น LR ง่ายๆแต่ตัวน้องมันจะเก่งคือ LR บวก ถ้าเกิดปั้นมาแรกๆมันจะไม่ค่อยเก่งคือตัวน้องมันถ้า เราทำขั้นน้องน้อยอ่ะเวลาเราไปตุ๋ยฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยมันจะโดนลุมแล้วตายครับถ้าเกิดตัวมันไม่ เป็น LR ก็ไม่เก่งอะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนยูน่านะครับอันนี้บอกไปแล้วแล้วก็ไอตัสพวกนี้ควรปั้นเลยจบแน่นอนทุกคอนเทนต์ต่อไปในส่วนเฟจ้าก็เลือกเอาตอนแรกเอาตัวไหนตัวหนึ่งเป็น LR ตันก่อนตัวหนึ่งแล้วค่อยไปเอาอีกตัวปั้นเฟจ้าก็ค่อยไปปั้นเซีย หรือว่าปั้นเซียเสร็จแล้วก็ค่อยปั้นเฟจ้าก็ได้หรือว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอาจจะเปิดยูน่าแล้วซ้ำเยอะก็เอายูน่ามาแทนตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมีใครอีกไหมก็ถ้าได้เลโฮก็ดีครับแต่ว่าค่อนข้างยากนะ อย่าไปหวังตัวที่มันเปิดยากเลยดีกว่าหมีว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยถ้าเป็นสายเติมมาได้นะสายเติมมาได้ ก็สรุป5ตัวก็ประมาณนี้แหละที่หมีปั้นนะเดี๋ยวหมีไปลง ห่อให้ดูก็ได้ครับ โดยสรุปตัวที่เราควรจะปั้นเป็นใครบ้างใช่ไหมถ้าเล่นแบบผ่านแบบยาวๆนะ โอ้วันนี้หมีไม่ได้เปลี่ยนเลยขออภัย นี่ไอตัสครับเสร็จแล้วก็เอา
獲物を見つけたのじゃ。
เลือกแต่เพื่อนๆเลยจะมีตัวไหนที่ปั้นมาเยอะ ก็คงมีเซียไปไหนแล้ว โอ้อ้าวอยู่ข้างหน้ามองไม่เห็นตายแล้วตาพานะครับ
先生がお望みなら。
โดยที่ทีมที่หมีเล่นตอนนี้ประจำก็มันก็ผ่านด่านได้ง่ายๆเลยนะก็จะเป็นในส่วนไอตัสเซียแล้วก็ชาลี่แล้วก็แพทริเซียแล้วก็เป็นในส่วนฮอโลนานะครับที่หมีใช้นะแต่เพื่อนๆสามารถจะสลับก็ได้อย่างเช่นว่าถ้าเกิดมีเฟจ้า ก็เอาถ้าเกิดเฟจ้าแบบ LR ก็เอามาแทนแพทริเซียก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
私の番ですか。
หรือว่าจะเป็นส่วนยูน่าเอามาแทนชาลี่ก็ได้แต่มีว่าชาลี่บวกฮาโลนานี่มันผ่านทุกคอนเทนต์จริงๆนะ เดี๋ยวลองไปดูส่วนการเล่นนะครับ กลยุทธ์หมีมองว่าเอา defense ดีกว่าครับ เอาให้อยู่แถวหน้าตายยาก ถ้าแถวหน้าไม่ตายมันก็ไม่ตายเกมเนี้ย โอ้ อันนี้ไปดู top save มาหรือว่าจะเป็นในส่วนเขาผ่านหอ 80 บวก 90 บวกเขาก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ
いたかれろ。
อย่างน้อยแทงก็ต้องเป็นไอตัสครับไอตัสนี่คือถึกที่สุดแล้ว
海を相手に戦ってるよういたかれろ。
เพื่อนๆสังเกตเลยเห็นไหมเลือดเราแทบจะไม่ลดเลย เพราะว่าเรามีชาลี่กับ
真の恐怖
ฮาโลนาในการฮิวนะครับ
ここから
มันจะแบบยื้อมากนะ
作用はないから。
แล้วเดี๋ยวพอเข้า wave เซียเห็นไหมเซียก็จะเก็บทีละตัวแล้ว1ตัวอ้าวกระโดด2ตัวอ้าวตัวนี้ไม่ตาย
この剣
ถ้าเกิดตายเซียมันจะทิ่มต่อรัวๆเลยครับ
海を相手に戦ってるようじゃろ。
เนื่องจากว่าเรามีฮาโลนากับชาลี่มันก็เลยแบบ ฮิวไปทำให้ไอตัสไม่ตายเลยนะครับนี่แหละเล่นกับทีมนี้ก็สามารถจบทุกคอนเทนต์ได้แน่นอนนะครับ
縮小パーティーです。
อยู่ที่ว่า
すみません。
เพื่อนๆมีเวลาเล่นหรือเปล่า <laughs> แต่ยังมีไม่ค่อยมีเวลานะ
私がそういう賑やかな場所に。
เพราะตอนนี้ก็ทำทุกเกมอยู่นะ ตอนนี้มันก็แบบ <laughs> เหนื่อย เดี๋ยว test ให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ สามารถใช้ทีมแบบนี้จบได้ทุกคอนเทนต์แน่นอนนะครับ อาจจะแบบมีสับเปลี่ยนตัวละครบ้างบางด่านที่ต้องใช้ damage ก็อาจจะแบบสลับ sup ออกสักตัวหนึ่งเป็น damage 3อะไรอย่างเงี้ยนะ
海を相手に戦って
แต่มีมองว่าชาลี่บวก
深海に飲み込まれる。
ฮาโรน่านี่แทบไม่ตายเลยนะ เท่าที่ลองเนี่ยมันตายยากมาก
知識しよう。
ดูดิสบายครับ โอ้โห แท้งเราแม่งแบบ
真の恐怖。
ไอตัสเลือดลดไปเท่าไหร่เนี่ย
助けるのはタンクだけだからね。
โอ้โหเลือดลดไปเต็มตลอดแล้วไอตัสเห็นไหมแล้วก็มีตัวฮิว2มันจะตายยังไงเนี่ย
戦闘が長引くほど
ขออีกสักดาหนึ่งแค่นี้พอแล้วครับ
サポーターの優秀な方が勝つんだよね。
หอ80บวก100นึงก็เล่นทีมนี้เนี่ยแหละครับหมีว่ามันตายยากสุดแล้ว ที่เหลือถ้าเพื่อนๆไม่ผ่านคือพลังอาจจะห่างอาจจะแบบไป เก็บค่าพลัง up level ให้80ทั้งตี้แล้วก็ไปใส่ของนะครับ ไปใส่ของ
これが海の生命力。
แล้วก็ตีขั้นบวกแค่นั้นเองแล้วก็อย่าลืมอัพเลื่อนขั้นตัวละครให้ LR ทั้งปาร์ตี้แค่นี้ครับจบทุกคอนเทนต์สำหรับเกมนี้
海を相手に17ページ。4行目。真の恐怖。作用はないから。これが海の生命力。この剣にかけ
สังเกตเห็นไหมครับไอตัสนี่เลือดไม่ลดเลยถ้าไอตัสเลือดไม่ลดมันก็ชนะอยู่แล้วอะไม่งั้นก็ผ่านเห็นไหม
海を相手に戦ってモラルハザードが
แทบไม่มีทางตายเลย
とわにこうして
บางอย่าง แต่เกมนี้มันแจกเยอะมากนะพูดถึง ถ้าถามว่ารู้สึกที่หมีทำแนวพวกนี้มาประจำอะนะ
服の上も大したことないのう。
เดี๋ยวมีขออนุญาตเอายูน่ามาแทน
いずれこの我。
มันเล่นได้หมดอะแต่ว่าแท้งมันจำเป็นต้องเป็นไอตัสจริงๆไม่งั้นตัวอื่นมันยืนนานอย่างนี้ไม่ได้นะ ไอตัสมันแบบมันแหวกหลังหักเลยอะ เดี๋ยวเอาแพทริเซียจางออกแล้วกันครับ แพทริเซียคุง เอ้ยคุงไม่ได้ต้องจัง เอายูน่าจังมาแทนนี
肩書きだけの部長じゃないことを
่แต่ยูน่าหมีใส่ของวะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกตาหนึ่ง
証明してあげよう。
ก็อยู่ที่เพื่อนๆอ่ะแพทริเซียเพื่อนๆ LR ก่อนยูน่าเอา LR ก่อนก็เอามาลงแค่นั้นครับหรือว่าจะเป็นในส่วนเฟจ้าหรือว่าเซียสี่ตัวนี้แหละ damage
17ページ知識しよう。文化的に言うか
แต่ตัวฮิวหมีควรหมีแนะนำว่าเป็นชาลี่บวกพาโลน่ามันทำให้ทีมไม่ตายจริงๆนะมันยื้อแบบโอ้โห
とどめ諸君さ
ตายยังไงก่อนดีกว่าอุ้ยโห
文化的に
นี่ ไอ้นี่จะตายแล้วอะไอซัสนะครับ
真の今日ここ魂17 新4行目
แต่ว่าตานี้เจ็บ หรือว่าหมีไม่ได้เอาแพทริเซียมาเนี่ยแหละ
開け
หมีว่าแพทริเซียดีกว่ายูน่าความรู้สึกหมีนะ
海を相手に戦ってる。この剣、このモラルハザー
เหมือนมันโดน damage หมู่แล้วมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งมันติดน้ำแข็งอะ
ド10 この剣にかけて勝利を。
มันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้นี่มากกว่า ตายไปตัวแล้วก็ผ่านนะครับนี่โอ้โหท่าเท่จริงสาวๆ
この私に勝ちたいのなら少なく
ก็เอาไปว่า
本棚一つ分ぐらいの知識詰め込まないとね。
จบไปสำหรับคอนเทนต์สำหรับ Starseed มีอาจจะไม่ได้ลงกันนะก็เอาไปว่าช่วยเหลือผู้เล่นครับที่แบบใครยังเล่นอยู่แล้วชอบเกมนี้ก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ